เราก็จะกลับหัวตัวงานเราลงมานะครับก็คือตัวด้านล่าง ก็คือตัวช่วงนี้นะครับ เราก็จะลูบน้ำเป็นเชื้อมาก่อนนิดนึง นะครับเอาแสงใส่เข้าไปสีเหลืองๆอ่อนๆนะครับตามด้วยสีฟ้า ตัวนี้มันจะไล่แบบค่อนข้างเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องดึงมันยาวมากแล้วก็ตามด้วยสีฟ้าเทา ครับ แล้วก็ตัดจบ ตัดจบไว้ที่ประมาณนี้ นะครับ แล้วเราก็รอให้มันแห้งนะครับรอให้มันแห้ง ฝั่งนี้มีติ่งๆอยู่นิดนึงนะครับเติมหน่อย อันนี้เป็น ชั้นแรกของมันนะครับเดี๋ยวชั้นต่อไปจะทำซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่จะลดแสงมันลงมานะครับเป็นขั้นเป็นขั้นทีละสเต็ป นะครับรอแห้ง ฝั่งนี้น่าจะพอได้แล้วนะครับ พอได้แล้วเราก็จะ มาลงซ้ำอีกรอบหนึ่ง อันนี้ต้องขอกลับหัวแล้วเพื่อให้ง่ายต่อการเกลี่ยสีหน่อย นะครับตัวนี้เราจะซ้ำเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ใช้วิธีการเหมือนเดิมนะครับลูบน้ำมานะครับ หลักๆก็คือตอนนี้เราอย่าไปฝนพู่กันแรงแค่นั้นเองนะครับ น้ำเสร็จปุ๊บก็แทรกเหลืองเข้าไปอีกรอบหนึ่ง นะครับเหลืองบางๆแล้วเสร็จปั๊บก็ตามด้วยสีฟ้านะครับ ตามด้วยสีฟ้า ตัวนี้เราจะไล่มาจบในวงแสงชั้นที่2ครับจบแค่ช่วงแสงชั้นที่2ตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็เอาสีฟ้าเทา ครับ มาต่อแสงขึ้นไป นะครับให้มันเป็นดวงแสงขึ้นไปแล้วก็รีบล้างพู่กันเหมือนเดิมนะครับ ค่อยๆดึงสี เกลี่ยสีขึ้นไป นะครับให้มันค่อยๆซอฟหายไป
วันไหนดีเราต้องเห็นใคร แค่เพียงต้องดูก็จะเห็นสบตา เคียงข้างกันอย่าง
นะครับให้มันค่อยๆซอฟหายไป
แต่มันยังคงไม่
ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ บางๆไม่ต้องเข้มมากนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้มันอยู่ไกลแล้วนะครับเราก็ ใช้สีฟ้าอัดเข้าไปเลย
ยกมือไม่ไกล
นะครับแล้วก็ตามด้วยสีฟ้าเทา
บอกกับใจ
ทำในช่วงที่มันกำลังเปียกๆหมาดๆนะครับ
ทั้งสองคนอยากจะคว้าใจ แสงดาวส่องไปสู่ความรู้สึกดี ยิ่งเลยยิ่งไม่สน
นะครับค่อยๆล้างพู่กันแล้วก็ซับดูดสีออกไปทีละนิดทีละนิดนะครับ
กลับมาคนอื่นดีกว่า บอกเธอ
ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็รอให้มันแห้ง นะครับก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ
กว่า มาคุย ที่เห็นให้เธอไว้ที่ไม่มีเรา
นะครับรออย่างเดียวครับสีน้ำต้องรอใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะครับ เพราะถ้ารีบเดี๋ยวจะเละนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะตัดจบ ตรงช่วงนี้มานิดนึงนะครับเราจะใส่เงาของตัวพนักพิงโซฟาเข้าไป นะครับ ก็ดึงลงมาแล้วก็ค่อยๆให้แสงมันเอียงลงไป นะครับ ล่างเป็นโครงเอาไว้ นะครับ เหมือนเป็นพนักพิงที่มันค่อยๆเอียงลงมา ปิดลงไป นะครับ หลักๆก็คือให้มันเอียงเป็น 45 องศานะเป็นหลักลงมา แล้วเราก็ดึงรูปฟอร์ม นะครับ ตามพนักพิงของมันไหลลงไป เราจะโค้งนิดนึงก็ได้นะครับ ตาม ตรงปีกของมันตรงช่วงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะ ลงสีเข้าไปนะครับ เราจะไล่ให้มันสว่างด้านล่าง เพราะว่าเราต้องการปล่อยนะครับ ให้อากาศมันเข้าตรงช่วงด้านล่าง เราก็จะไล่สว่างแล้วก็ไปมืดอยู่ตรงแถวๆใกล้ๆ ที่มาของตัวพนักพิงที่มาของเงามันนะครับ ง่ายๆก็พลิกงานเราลงมานะครับ เสร็จแล้วเราก็ไล่ น้ำ นะครับ ระหว่างที่รอในส่วนอื่นมันแห้ง ไล่น้ำ ขึ้นมานิด นิดนึง มันเปียกไปก็ซับมันออกหน่อย นะครับ น้ำเสร็จปุ๊บก็แต้มแสงเข้าไปเหลืองๆอ่อนๆนะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยสีฟ้า ครับ ตามด้วยสีฟ้า กินเข้าไปในเหลืองก่อน ครับ แล้วก็ตามด้วยสีฟ้าเทา นะครับ พยายามอัดเงาตรงช่วงนี้ให้มันเข้มสักนิดนึงนะครับ เพราะว่า มันจะได้ ผลักน้ำหนักของโซฟาเนี่ย ให้มันเด้งลอยออกมาจากผนัง นะครับ มันจะได้ไม่จมไปหาไปด้วยกัน นะครับ ดึงเงาขึ้นไป อัดสี ฟ้าเทาเข้มๆเนี่ยไปกองอยู่ข้างบนทิ้งเอาไว้ ครับ กองทิ้งเอาไว้ข้างบนสักพักหนึ่งก่อนนะครับ รอไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะแห้งหมาดๆนะครับ ถ้าเรานั่งห้องแอร์มันก็จะเร็วนะครับ มันก็จะแห้งเร็วหน่อย ถ้านั่งพัดลมนะครับ อากาศร้อนๆ ก็แห้งเหมือนกัน แต่ว่าจะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ รอสักครู่นะครับ พอมันได้ที่ปั๊บ ดูดสีออกไป นะครับ แล้วก็รอ ให้มันแห้ง นะครับ เดี๋ยวพลิก งานให้ดูนะครับ ครับ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวงานเราเพิ่มขึ้นนะครับ
เราก็เสียงานเป็นของเธอ
นะครับฝั่งนี้เราลง เร็วไปหน่อยนะครับมันก็เลยจะแห้งช้านิดนึงเดี๋ยวเรารอให้มันแห้ง เรามาลงฝั่งนี้กันก่อนนะครับระหว่างรอ อันนี้ต้องรอให้มันแห้งสนิทจะเห็นได้ว่ากระดาษมันเปียกน้ำเยอะมากครับมันจะเป็นจ้ำๆเห็นไหมครับ อันนี้เปียกน้ำดูดน้ำไว้เยอะเลยเราก็ต้องรอสักครู่หนึ่งนะครับ เราจะมาลงด้านนี้ก่อนนะครับ ด้านนี้เราก็คว่ำหัวงานเราลงเหมือนเดิม นะครับ แล้วเราก็ไล่น้ำนะครับ ช่วงกลางอันนี้มันจะมีระยะให้เราพอดี น้ำเสร็จปั๊บก็ ใส่เหลืองเข้าไป เหลืองเสร็จแล้วก็ใส่สีฟ้านะครับ ครับฟ้าแล้วก็เป็นฟ้าเทานะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเราจะไล่ให้มันมาจบแค่ แนวของช่วง วงโป๊ะไฟ ชั้นที่2ครับไล่แสงเงาขึ้นไปไล่สีฟ้าเทาขึ้นไป นะครับ แล้วก็รีบล้างพู่กันนะครับ เพื่อที่จะได้ดึงสีให้มัน ค่อยๆซอฟ หายไป นะครับ แล้วก็ดึงสีขึ้นไป ถ้าเราอยากให้มัน ยาวอีกนิดก็เติมสีฟ้าเทาเข้าไปอีกหน่อยก็ได้ นะครับ แต่ทำในช่วงจังหวะที่มันยังเปียกอยู่นะครับ ค่อยๆดึงมานะครับทีละนิดไม่ต้องลากยาว ไล่มา ถ้าเรารู้สึกว่ามัน คมเกินไปนะครับเราก็รีบซับสีออก นะครับเช็ดพู่กันแล้วก็ดูดซับสีออกให้มันเบลอให้มันซอฟหายไป ครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันเป็นจุดที่เล็กมากนะครับ เราฉาบสีฟ้าเข้าไปเลยก็ได้เพราะว่ามัน เห็นนิดเดียว ฟ้าเสร็จปุ๊บก็ตามด้วยฟ้าเทา นะครับ เหมือนเดิมนะครับสีที่จะต่อเนื่องกับสีที่เราลงไปก่อนหน้าก็กินเข้าไป ในสีที่ ลงไปก่อนแล้วเนี่ยสักหน่อย ครับ พอมาถึงช่วงนี้เราก็ค่อยๆล้างพู่กันแล้วก็ซับสีออก
เห็น หน้ากัน แต่ไกล จนฉันยัง
นะครับ ทีนี้ฝั่งนี้เหมือนกันเลยนะครับแต่ตรงนี้มันเป็นผนังเราอยากให้มันมีแสง เข้าสักนิดหนึ่งนะครับ เราก็จะ ไล่แสง ลงไประหว่างที่รอมันแห้งทั้งสองฝั่งนะครับ พลิกงานลงมานะครับเราก็จะไล่น้ำ จากด้านบนลงมาเพราะว่าแสงโป๊ะไฟมันอยู่ตรงนี้ตรงช่วงนี้มันก็จะสว่างหน่อย นะครับแล้วก็ตามด้วยสีเหลือง นะครับ สีเหลืองเสร็จปั๊บก็ตามด้วยสีฟ้าอ่อนๆ ครับ ฟ้าอ่อนเสร็จปุ๊บก็ตามด้วยสีฟ้าเทา นะครับ ให้สีมันค่อยๆซอฟซึม ลงมานะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ส่วนตรงนี้นะครับเราก็จะเพิ่มสีมันเข้าไปนิดนึง นะเพื่อให้มันคม นะครับแล้วก็ล้างพู่กันแล้วก็ค่อยๆ ดึงสีให้มันซอฟ นะครับก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ ครับแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็เริ่มจะ แห้งแล้ว นะครับ รออีกสักนิดหนึ่งนะครับ นะครับค่อยๆลงนะครับ แตะดูถ้ามันยังไม่แห้งดีก็อย่าเพิ่งลงนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเสียขึ้นมามันจะ เสียได้งานนะครับอุตส่าห์ค่อยๆเก็บไป นะครับ ฝั่งนี้เกือบได้แล้วนะครับ ทีนี้เราจะเริ่มมาลงรายละเอียดมันด้วยการ ตัดเส้นนะครับ ตัดเส้นเราก็จะใช้พู่กันเบอร์เล็กนะครับ พู่กันเบอร์เล็กปลายคมๆหน่อย นะครับเราก็ใช้สเกลนะครับ เราจะตัดเส้นเก็บมันก่อน นะครับเริ่มจากตรงเสา นะครับ เพื่อที่จะให้ง่ายเราดึงแนวเส้นที่เป็นเส้นตั้งก่อนนะครับ แนวที่เป็นเส้นตั้งง่ายๆ นะครับ เพื่อที่จะง่ายต่อ การตัดเส้นเราก็จะใช้สีฟ้าเทานะครับ
ฉันจะเดินทางต่อไป หากวันหนึ่งเจอ
ที่มันมีเนื้อสีที่ค่อนข้าง เข้มขึ้นมานิดนึงนะครับ
ว่าเขานั้นมีตัวตน ยังเต็มใจที่จะตามค้นหา และปฏิเสธที่จะท้อใจ
นะครับ ประมาณนี้นะครับ ที่มันมีเนื้อสีที่เข้มขึ้นมาหนึ่งก็คือเอาสีดำนะครับ แล้วก็ใส่สี ฟ้าเข้าไปหรือสีน้ำเงินนั่นแหละครับนะครับ แล้วก็เติมน้ำเข้าไปไม่ต้อง เยอะมากนะครับ เติมน้ำพอ หมาดๆนิดเดียวนะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยๆตัดเส้นนะครับ ทาบเส้นไปก่อน เพื่อที่จะให้สีมันไป แทนสีของเส้นดินสอนะครับ วิธีการตัดเส้นก็ลองกลับไปดูในคลิปแรกๆนะครับ ของ ห้องเรียนนะครับ
มั่นใจ ว่าเขานั้นมีตัวตน ยังเต็มใจที่จะตามค้นหา
ตัดเส้นไป นะครับ อันนี้ก็ดึงมายาวอีกสักนิดนึงเพราะว่ามันเป็น ช่วงที่ เสามันลากลงมา แล้วถึงจะเป็นวงกบเป็นลูกฟัก ดึงเส้นที่นี่ออกมานะครับ แล้วก็มาที่ตัว กรอบบานนะครับ นะครับ อันนี้เราก็จะไล่เก็บเส้นตั้ง ไปก่อนนะครับ เพราะว่า มันอยู่ในแนว ที่เก็บได้ง่าย เป็นแนวเดียวกัน เป็นเส้นเดียวกัน อันนี้ก็คือตัวคันชักนะครับ คันชักเราก็จะเก็บแค่ช่วงด้านหลังเส้นมันนะครับ ก็คือช่วงเงาของมัน เราจะไม่เก็บเส้นด้านหน้า เพราะว่าเราจะปล่อยให้มันเป็นเส้นดินสอไป ครับ ค่อยๆไล่เก็บความหนาของเส้นไปนะครับ ทีละนิด นะครับ เวลาเราร่างเอาไว้เราก็พยายาม จำไว้ด้วยว่า อะไรมันอยู่ตรงไหนเส้นมันอยู่ก่อนหน้าก่อนหลังนะครับ จะได้ไม่งง นะครับ ค่อยๆตัดเส้นไปนะครับ อันนี้ก็เป็นคันชักอีกตัวหนึ่ง คันชักของมูลี่นะครับ มูลี่ไม้ที่มันสามารถปรับแสงได้
ดวงนั้นที่เธอฝัน ฟ้า และท้องทะเลลมนั้นรู้ เธอก็รู้ ว่ามีแต่เธอ
ช่วงนี้มันก็อาจจะยังไม่ค่อยแห้งดีนะครับ
เก็บทุกความห่วงใยของใครกัน เก็บทุกชื่อและวันที่ชีวิต เก็บทุกเดือนและดาว
พยายามค่อยๆปาด นะครับ ให้ผู้กันมันคมให้ได้นะครับ ตรงปลายมัน หรือใครจะใช้ผู้กันเบอร์เล็กกว่านี้ก็ได้นะครับ อันนี้ผมใช้เบอร์ 5หรือเบอร์ 6นี่แหละนะครับ มันก็อาจจะใหญ่หน่อย บางคนอาจจะใช้เบอร์ 3 เบอร์ 4อะไรก็ได้ หรือจะเบอร์ 1ก็ได้แล้วแต่นะครับ อยากให้มันคมขนาดไหนก็ เลือกเอาตามความต้องการ นะครับ
ที่มีแต่เธอใช่ไหม ก็เธอคือดวงตะวันที่ฉันนั้นมีอยู่เต็มหัวใจ
ครับเก็บแนวตั้งมันไปก่อน
คืนฟ้าจะเป็นอย่างไรก็ยัง ใจมันรู้
นะผมจะเขียนช้าๆนะครับ เพื่อที่จะให้ดูน้ำหนักดูวิธีการช้าๆจะไม่ค่อยรีบเท่าไหร่ ค่อยๆไล่โค้งไปทีละนิดนะครับ น้ำหนักตรงไหนที่เราต้องการให้มันบางเราก็ใช้ น้ำหนักของพู่กันเนี่ยช่วยนะครับ ยกพู่กันขึ้นมาสูงนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้เส้นมันบางลง นะครับ
ที่นั้น คือดวงตะวันที่ฉันยังมีอยู่เต็มหัวใจ
ตัวเสาเนี่ยมันจะมี การบังใบของเสาอยู่เพราะนั้นเราก็ จะใส่แนวของตัวบังใบเข้าไปให้มันมีความหนานิดนึง
เก็บทุกความอยู่ในได้ให้ เก็บทุกคืนและวันที่ เก็บทุกเดือนและดาวดวงนั้นที่เธอฝัน
นะครับ อันนี้แนวตั้งเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเก็บในแนวของ เส้นเอียงตามเส้นตีบของเรานะครับ บางเส้นก็จะเป็นเส้นช่วงสั้นๆนะครับ
ใจยังสวยลอยย้อนทะเลที่รักคงไว้ในใจเธอเท่านั้นฉันหวั่นจะไม่มีหากใคร เปรียบเหมือนฉันเมื่อมองตาเข้ามาได้รักเธอจะแสนโดนใจไม่พูดกันเลย มือของเธอที่โอบและไว้ ตะวันใดนั้นคงเดียวกับที่ใจ ไม่กล้าใจ บอกเอาไว้เองว่ารักฉันชัดเจน
ครับหรือถ้าใครมือนิ่งๆเที่ยงๆนะครับ ก็ใช้ freehand ก็ได้นะครับ
คอยเธอย้อน
เนี่ยถ้า freehand ก็ จะเป็นแบบนี้ นะครับ ผมชินกับการใช้สเกลแล้วมันก็จะ ไม่ค่อยถนัดแล้ว
ที่ใจอ่อนแล้วไหม แต่วันใด มันคงเหมือนดังที่เป็น อยู่เคียงข้างเธอ ใจไม่ไหวเอง ยังคงชัดเจนอย่างนี้ หากมีวันไหน ที่เธอจะวางจากฉัน หัวใจที่เคยอ่อน ก็จะคอยเธอย้อนมา
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบานเกล็ดนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใช้วิธี จิ้ม ให้มันเป็นช่อง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเงาของคันชักที่ มันลงไปทาบทาตรงความเอียงของบานเกล็ด เราก็จะลงสีให้มัน เป็นเส้นเฉียงๆขึ้นไป นะครับ ถ้าดูใกล้ๆแล้วมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้ คนไลฟ์สดดูหน่อยนะครับ ก็จะเห็นเป็นช่องเงาของมันนะครับ ทับขึ้นไป เราก็จะเก็บแบบนี้ขึ้นไปนะครับ ใช้ปลายพู่กันที่มันคมๆ แต้มเป็นเส้นความเอียงขึ้นไปนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นบานเกล็ดช่วงแรกนะครับ
If you like to be pretty, put a ring on it. If you like to be pretty, put a ring on it. Don't you know that you see that you want it? If you like to be pretty, put a ring on it.
ขอถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับ
I could see your moving I could see you in the future. I could see a lot of things too. When you see it, see the motion,
นะครับจะเห็นได้ว่าบางเส้นเราจะลงให้มันเป็นเส้นดินสอไปนะครับปล่อยเป็นเส้นดินสอไป นะครับเพราะว่าเราต้องการให้ มันมีความหนาความบางของเส้นรวมๆกันอยู่ นะครับอันต่อมาก็คือบานเกล็ดช่วงที่2นะครับ ถ้าจะให้ดีเราไล่จากข้างบนลงล่าง นะครับเพราะว่าเราจะได้มองเห็น นะครับถ้าเราทำเองแต่อันนี้ผมไล่จากล่างขึ้นบนเพราะว่าต้องการให้หน้ากล้องได้เห็น นะครับ เพราะว่าถ้าไล่จากบนลงมาเดี๋ยว มือมันจะบัง
I'm not down my river. Your love is forever, whatever do. You can warm that day, see the day, see the way, love just the way and the arms holding
ครับพอมาถึงในช่วงของขอบของ ตัวบานนะครับเราก็ใส่ให้มันหนาขึ้น